ครับ สวัสดีครับ กับผมนายเอ็มนะครับ สุกิจทองดีจากเว็บ SourceCode TV นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกันใน episode ของเขียนกริดบอทช่วยเทรดหุ้นไทยนะครับ เป็นตอนที่ สี่ นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็มากันในการอัปเดตนะครับ ในส่วนของพอร์ตที่เราได้ลงทุนมานะครับ เนื่องจากหุ้นไทยมีการลงของราคานะครับ วันนี้วันเป็นวันศุกร์นะครับ แล้วก็ไม่ได้อัปเดตมานานก็เลยจะทำการอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ว่าวิธีการการเทรดกริดบอทนะครับ แล้วก็มีบอทคอยช่วยนะครับ แจ้งเตือนให้ซื้อให้ขายเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็เราใช้ทาง Exchange ที่ชื่อว่า Liberator เนื่องจากค่าเทรดค่อนข้างที่จะต่ำนั่นเองนะฮะ คราวนี้เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ โดยที่ไปดูภาพรวมนะครับ ในส่วนของภาพรวมปัจจุบันนะครับ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของกราฟเข้ามานะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่า ในระหว่างการลงทุนนี้เรามีเงินทุนเท่าไหร่ มีการลงทุนอะไรบ้างเท่าไหร่นะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ที่อัปเดตมาจาก episode ที่สามนะครับ ก็จะมีในส่วนของกราฟนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเงินลงทุนตอนนี้เราลงทุนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อเงินที่เรามีนะครับ แล้วก็มีกระสุนเหลืออยู่นะครับ ให้เราพร้อมที่จะลงทุนเพิ่มอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราลงทุนไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราลงทุนไปนั้นนะครับ แบ่งเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราลงทุนใน บี เจ จี นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราลงทุนใน ที ที บี นะครับ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในโรจนะนั่นเองนะครับ นี่คือภาพที่เราเห็นและเราสามารถที่จะ ติดตามการลงทุนได้ตลอดนะครับ คราวนี้ไปดูในภาพของการลงทุนนะครับ ในส่วนของหน่วยลงทุนที่เป็นแท่งสีน้ำเงินนะครับ ก็คือหน่วยที่เราลงทุนไปนะครับ กำไรที่เรา ยังไม่รับรู้นะครับ ก็คือในโซนของสีแดงนะฮะ ถ้าอยู่ด้านล่างก็คือขาดทุนอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนของสีเหลืองก็คือกำไรขาดทุนที่รับรู้แล้วก็คือมีการขายและได้กำไรแล้วก็คือเป็นลักษณะของแท่งสีเหลืองขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ในกราฟนี้นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของกราฟที่ เราต้องการที่จะ โฟกัสดูในรายละเอียดนะครับว่าในส่วนของหุ้น บี เจ จี เรามีกำไรเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่ากำไรขาดทุนที่ยังไม่รับรู้นะครับ ก็คือติดลบอยู่ที่ลบ สี่จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ แต่กำไรขาดทุนที่รับรู้แล้วอยู่ที่ประมาณ บวก ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นบวกมากขึ้นนะฮะ โรจนะนะครับ ก็จะมีกำไรอยู่ในระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขาดทุนที่ยังไม่รับรู้อยู่ที่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ที ที บี นะครับก็จะมีกำไรอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขาดทุนที่ยังไม่ได้รับรู้นะครับก็คือยังไม่ได้ขายนะครับหรือติดอยู่นั่นเองอยู่ที่ลบ สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจะเห็นว่าถ้ามองในภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ดีนะครับเนื่องจากภาพรวมเราจะมองเห็นว่าเราก็ยังปริ่มๆอยู่นะฮะก็คือมีกำไรมากกว่าขาดทุนนั่นเองนะครับในส่วนของตารางอันเดิมเราก็ยังคงไว้นะครับในส่วนของเงินที่เราใส่เติมเข้ามานะครับเนื่องจากการเทรดในลักษณะของกริดบอทนะฮะมันใช้จำนวนในการเทรดที่น้อยดังนั้นนะครับในช่วงต้นๆของการลงทุนนะครับมันจะใช้เงินน้อยมากนะครับเนื่องจาก การแกว่งถ้าราคาไม่แกว่งนะครับในระดับที่มีความแตกต่างกันเยอะนะจำนวนเงินจำนวนเงินที่เราซื้อเข้าไปมันก็จะมีจำนวนไม่มากนะครับทำให้นะครับถ้าเราไปพิจารณาเงินที่เข้ามานะครับซึ่งผมจะเก็บไว้ในชีทที่ชื่อว่าเงินเข้าออกของ Liberator นะครับจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เราเริ่มต้นโปรเจกต์มาตั้งแต่สัก สิงหานะตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วนะครับโดยเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อทดสอบระบบนะครับมีการใส่สะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเอ่อเงินที่สะสมเข้ามามันมันไม่ได้ถูกใช้นะผมก็เลยหยุดไปนะครับล่าสุดก็แค่ เพิ่งจะใส่ไปนะครับอีก สองพัน เพื่อสะสมนะครับก็คือจำนวน ไม้ที่เราใส่เข้ามามันเงินที่เราใส่เข้ามามันไม่เกิดประโยชน์ก็เลยยังคงหยุดการเติมนะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในภาพรวมนะครับในส่วนของ Liberator นะครับที่เรามีการซื้อซื้อขายนะครับจะถูกเก็บไว้ในชีตของเซลล์นั่นเองนะครับก็จะเป็นหมวดหมู่ไว้นะนะครับว่ามีการซื้อกันขายเท่าไหร่แล้วก็ผลรวมนะครับเป็นจำนวนเท่าไหร่ค่าฟรีที่เราใช้ไปเป็นจำนวนเท่าไหร่อยู่ในชีตนี้นั่นเองนะครับคราวนี้ ถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของจำนวนหุ้นตอนนี้เรามีหุ้นแค่สามตัวนะอนาคตอาจจะมีการเพิ่มหุ้นนะครับในจำนวนที่เพิ่มขึ้นจำนวนเงินลงทุนนะครับแล้วก็ กำไรที่ไม่รับรู้นะครับยังไม่รับรู้แล้วก็กำไรที่รับรู้แล้วนะครับเราก็จะสามารถใส่เป็นชีตแล้วก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นกราฟเพื่อเราเข้าใจได้ง่ายนะครับนอกนั้นผมได้เพิ่มนะใน episode ที่ศูนย์สี่เนี่ยผมได้เพิ่มนะในส่วนของเงินทุนหนึ่งบาทสร้างกำไรได้เท่าไหร่จะเห็นว่าถ้าคุณลงทุนนะครับหนึ่งบาทนะฮะสร้างกำไรได้เยอะกว่าก็คือคุณควรจะต้องลงทุนเจ้าหนี้นะครับก็คือหุ้นตัวนี้นะครับตัวกลางนะก็คือโรจนะนะครับคุณจะได้กำไรมากกว่านะครับแล้วก็หุ้นหนึ่งบาทนะครับตัวไหนที่สร้างขาดทุนได้มากที่สุดนะครับก็คือโรจนะเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้นี่คือภาพปัจจุบันนะ นะครับทั้งกำไรมากนะครับแล้วก็ขาดทุนมากก็จะอยู่ในตัวตัวเดียวกัน นะครับผม อ่านอกนั้นตัวอื่นก็จะอยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันอยู่นะฮะประมาณนี้ นะครับ ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าในช่วงเวลานี้เราควรจะโฟกัสในหุ้นตัวไหนเป็นหลักนั่นเองประกอบนะฮะประกอบกับกราฟด้วยนะครับ คราวนี้ไปดูในส่วนของตารางนะฮะตารางปัจจุบันก็อยู่ในลักษณะการซื้อแบบนี้นะครับก็คือซื้อเป็นกริดเลยนะครับทีละร้อยหุ้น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  และที่ผ่านมาก็คือผมซื้อทีละร้อยหุ้นนะครับก็ทำให้รู้สึกว่า จำนวนของมันอาจจะต้องเพิ่มขึ้นในอนาคตเพราะว่าเจ้าตัวของเงินนะครับที่ผมใส่เข้ามาเนี่ยกระสุนมันเหลือเยอะเกินไปนะครับมันเหลือเยอะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนค่อนข้างที่จะ เหลือมากเกินไปนะผมอยากให้อยู่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะต้องเพิ่มจำนวนของจำนวนหุ้นในการซื้อขายแต่ละครั้งให้เพิ่มขึ้นจากร้อยอาจจะเป็นสองร้อยนะครับในส่วนของ ที ที บี ก็เช่นเดียวกัน นะครับและโรจนะก็ด้วยนะครับตัวนี้นะ นะครับนี่คือภาพรวมนะที่เราทำการ ลงทุนแล้วก็ ทดสอบมานะครับทั้งหมดก็ผ่านระยะเวลามาสามร้อยสี่วันแล้วนะครับภาพรวมตอนนี้ก็คือเรามีการลงทุน แล้วก็มีในส่วนของกำไรในภาพรวมนะครับกำไรในภาพรวมก็คือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขาดทุนที่ยังไม่ได้ขายนะครับก็คือยังติดดอยอยู่ สองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั้นนั่นเองนะครับก็คือ ถ้ามองในภาพรวมก็คือเรายังกำไรอยู่นั่นเองนะครับนี่คือการ เทรดในระยะยาวนะอย่าลืมนะครับระยะยาวนะอนาคตผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนแผนอาจจะอยู่ใน episode ที่ห้านะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับคราวนี้ไปดูในหุ้นแต่ละตัวกันก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราลงทุนมาแล้วเนี่ยหุ้นแต่ละตัวกราฟเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะเห็นว่าเราเริ่มต้นที่ บี เจ ชิก่อนเลยนะครับจะเห็นว่าถ้าเราดูเป็นกราฟมันนะครับกราฟของไม่ต่างอะไรกับหุ้นไทยนะครับกราฟของ บี เจ ชิปัจจุบันก็ยังอยู่ในลักษณะของการลงมาแล้วยังคงเป็นกราฟของหมีนะครับก็คือกราฟขาลงนั่นเองนะครับมี volume น้อยลงและอยู่ในโซนล่างราคาต่ำ นั่นเองนะครับ ยังไม่กลับตัวนะครับตัวต่อมานะครับเราก็จะไปดูกราฟของหุ้นที่เป็นแบงค์นะฮะ ที ที บี นะครับ อ่า ที ที บี นะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ที ที บี เริ่มมี volume เข้ามานะครับเริ่มมี volume เข้านะครับและจุดจังหวะที่เราเริ่มลงทุนเนี่ยค่อนข้างเป็นช่วงจังหวะที่มีการขึ้นขึ้นลงลง นะครับเห็นไหมมันจะมีการขึ้นขึ้นลงลงฉะนั้น grid bot มันจะเหมาะมันจะชอบกับแบบนี้ นะครับและช่วงนี้ถ้ามองในภาพรวมก็คือ เอ่อราคาของ ที ที บี วิ่งไปชนแนวต้านสำคัญแล้วก็คือแนวเทรนตัวนี้ที่กดอยู่นะครับในส่วน ที ที บี ฉะนั้นนะครับถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าหาก ที ที บี ร่วงหล่นลงมาในโซนล่างเราก็จะได้ใช้ระบบกริดในการเก็บของต่อไปนะฮะในการซื้อซื้อขายขายลงต่อไปนะครับในส่วนของ ที ที บี นะตัวสุดท้ายนะครับโรจนะนะครับโรจนะ อ่าโรจนะจะเป็นอีกตัวนะนะครับ อ่า โรจนะคุณจะเห็นว่าในช่วงเวลาที่เราเริ่มเทรดกันมานะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายปีนะ จะมีลักษณะของการ sideway นะครับ นี่คือกราฟมันนะครับ จะมีลักษณะของการ sideway ฉะนั้นโรจนะตรงนี้จะสังเกตได้ว่ามันสามารถที่จะมีการซื้อซื้อขายได้ ดังนั้นนะฮะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตัวของ grid bot เนี่ยเหมาะสำหรับกราฟที่เป็น sideway นะครับ ถ้าคุณเห็นว่ากราฟหุ้นใดที่เป็นลักษณะ sideway เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ระบบของการใช้ grid bot ในการซื้อซื้อขายและผลิตเงินออกมาได้นะครับ แล้วปัจจุบันนะครับ ราคาก็ไม่แตกต่างจากเซ็ตนะครับของประเทศไทยก็คือมีลักษณะของการลงนั่นเองนะครับ แล้วก็คาดว่าถ้าเซ็ตนะครับหรือตลาดรวมไปในทิศทางไม่ดี โรจนะก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาในโซนล่างได้อีกรอบหนึ่ง นั่นก็คือโอกาสที่เราจะใช้ระบบบอทนี้ในการซื้อซื้อขายขายนะครับในอีกระยะยาวนะครับ อาจจะผ่านไปอีกสักปี สอง ปีนะฮะ คราวนี้มาดูในภาพใหญ่แล้วกันนะ ในภาพใหญ่นะ ผมขอตีอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตีจากจุดล่าสุดนะครับ ภาพใหญ่นะครับที่เรามองอยู่ในระดับของแนวรับแล้วก็แนวกดที่เราเห็นอยู่ปัจจุบัน นี่คือส่วนของโรจนะนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เราสามารถรับแรงกระแทกของโรจนะลงมาได้ เนื่องจากเรามีกระสุนมากพอที่จะซื้อทยอยสะสม แล้วรอวันกับตัวใหญ่ของหุ้นแต่ละตัวนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในวิธีการนี้ก็สามารถที่จะทดลองเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากแนะนำหุ้นตัวไหน หรืออยากให้ส่องหุ้นตัวไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ